มาดิครับผมมาดูวายสองตัว
Looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right
มา ขอเจได้ไหม เจ็ดพันห้ามาหนึ่งไม้ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมท่านผู้ชมเอาวันนี้ก็อยู่ที่เกมของค่าย AMB นั่นเองนะฮะเกมอะไรดากอนอะไรนี่แหละนะครับผมก็ ไม่รู้นะครับผม <laughs> มานะครับผมก็มาลองดูนะครับผมเกมนี้ก็เล่นเป็นครั้งแรกนะน่าจะเป็นเกมใหม่นะหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นค่ายนี้มานานนะครับผมแล้วก็ เพิ่งกลับมาลงคลิปนะครับผมก็ มาลองกันหน่อยแล้วกันนะฮะมีโอกาสได้เล่นนะครับผมก็จัดกันเลยแล้วกันนะครับเกมนี้สามารถซื้อฟรีเกมได้ด้วยนะฮะเห็นซื้อโบนัส โบนัส free spin เหรอ มา จะจ่ายหรือเปล่า bet ร้อยรัวๆเลยแล้วกัน มา โอ้โห โอเคแปดสิบบาทครับผมโอเคด้วย มาแล้วครับผมมาดูสี่สิบบาทนะฮะ bet ร้อยจ่ายสี่สิบบาทเขาดู สวยเพื่อนสวย โบ๊ะบ้ากันไป scatter ยังไงครับท่านผู้ชมนะฮะน่าจะสามตัวหรือเปล่าเกมนี้ เข้าไหมคนดู เฮ้ย โอ้โหไม่เข้าเฉยเลย วายสองตัวครับทั้งโอ้โห โอ้โหตัวเคแถวสองไม่มีท่านผู้ชม เสียดายจัดเลย ไม่งั้นน่าจะยาวอยู่นะ โอ้แต่คูณไหลเรื่อยๆท่านผู้ชม ขาดทุนยังไม่เยอะนะฮะตอนนี้ก็ชิลไปอยู่นะครับผม bet ร้อย ยาวๆครับ รอดูอีกสักนิดนึงนะฮะว่าฟรีเกมจะมาหรือเปล่าถ้าไม่มาก็ลองซื้อดูนะครับผมว่าหน้าตาฟรีเกมเป็นยังไงเนี่ยฮะ <laughs> เออ เกมข้างนี้แบบดูแบบว่าแข็งๆนิดนึงเกมจ่ายก็จ่ายเกมไม่จ่ายก็คือแบบไม่จ่ายเลยนะบางที โอ้โห มาดิครับผมมาดู มาดิครับผมมาดู มาดิครับผมมาดูวายสองตัว มา ขอเจได้ไหม โอ้โห เจ็ดพันห้ามาหนึ่งไม้ วู้ฮู้ น่าลุ้นว่ะคุณดู เจ็ดพันห้า จะเป็นยังไงนะครับผมมาดูกันนะสิบฟรี เอาละท่านผู้ชม เจ็ดพันห้าของเราคุ้มหรือเปล่าเนี่ยดู โอ้ย เอาดีคนดู เอาดีท่านผู้ชม พันแปดร้อยหกสิบบาท บิ๊กวินไปนะครับผม แต่ภาพมันสวยอยู่นะ ภาพเกมอะดู รวมๆ โอ้โห ซื้อไปเจ็ดพันห้าเลยนะ ขอสวยๆนะอุ้ย ได้ไหม ไม่ได้หรอ โอ้โห วายตั้งเยอะท่านผู้ชม เกินไป อืม อือหือ โอ้โห เรียบร้อยครับคนดู เจ็ดพันห้าปิวไปเลย ได้มา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอ้ จุกเลยครับ อย่างนี้ ห้าสิบบาทซื้อเท่าไหร่ สามพัน เฮ้ย ถึงอยู่ท่านผู้ชม มา ขอให้แจก จงแจก มา รอบนี้มันต้องแจกท่านผู้ชม โบบากันไป โบบากันไป สวยวายหนึ่งตัว สวย สวย คูณสิบมาแล้วนะ สวย อย่างนั้นแหละครับ สองพันห้า โอ้โห แล้วมันสวยจัดในครับผม โอ้ย เหลือห้าฟรี ยังพอได้ลุ้น แต่เราซื้อไป สามพันเจ็ดร้อย มาครับ มาครับคนดู มาครับคนดู โอ้โห หวานเจี๊ยบ หกร้อยสี่สิบบาทนะฮะ คืนทุนหรือเปล่า สวย สวย โอ้โห ไม่มาแถวแรก หวายสองตัวครับท่านผู้ชม มา สามร้อยยี่สิบ สุดท้ายและท้ายสุดท่านผู้ชม โอเคนะฮะ สี่พันสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชม ได้อยู่เบ็ดห้าสิบได้อยู่อ่ะคนดู ขอสักหนึ่งรอบแล้วกัน มาดูโอ้ อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมมา ลุ้นกันฟรีเกมจะเป็นไงเปิดแรกมา เปิดแรกมาสวยๆ สวยครับวายสองตัว สวยครับท่านผู้ชมอีกสามร้อย โอ้โหน่าจะคูณสิบน่าจะมานะ มาวายสามตัวขอสวยๆหน่อยเร็วเพื่อนอย่างนั้นแหละคนดู อย่างนั้นแหละครับพันหกร้อยแปดสิบ โอ้โห หวานเจี๊ยบ แต่ถ้าเราทุนมาเยอะนี่ตามโคตรยากเลยนะคุณดูโอ้โห ตามทุนอยู่ตอนนี้ตามโคตรยากเลย มาดิครับ มาอือหือ เมกาวินครับ หนึ่งพันห้าบาทนะครับผม <coughs> แล้วยังไงฟรีในฟรีหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชมฟรีในฟรีหรือเปล่าโอ้โห ยังไหล ถ้าได้ฟรีในฟรีนี่สวยเลยนะ ถ้าเพิ่ม bet มันเท่าไหร่หกสิบซื้อ สี่พันห้าร้อย ตอนนี้ไม่ถึงนะฮะก็ bet ห้าสิบซื้อเหมือนเดิมแล้วกัน เฮ้ย แต่ว่ามันก็ได้อยู่นะ คนดู เปิดแรกไม่สวยวะ เปิดสองก็ยังเงียบ เปิดสามเริ่มมา ไหล โอ้โห big win ไปครับห้าร้อยสี่สิบบาทนะฮะ อุ้ยวัสอุ้ย อุ้ยอุ้ยฟรีในฟรีคนดู สองพันห้าสิบบาท บวกไปอีกสิบฟรีดีครับคนดูรอบนี้มาแน่ครับ มั่นใจมาแน่ครับผมบอกเลยคนดูมาแน่ครับคนดู มาแน่ๆครับผมบอกเลย งานนี้ยาวๆ โอ้โหรอบสุดท้ายจ่ายน้อยเกินไป ตัวจ่ายมันน้อยท่านผู้ชม มาแล้วครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มาแน่ครับท่านผู้ชมผมบอกเลย มันมาแน่ๆอย่างไงล่ะ มายังไงล่ะคนดู โอ้โหไหลเป็นน้ำ หนึ่งพันสามสิบบาทไม่กล้าวิน มาแน่ๆคนดูขอสวยๆขอสวยๆเธอมา โอ้โหมาอีกห้าร้อยเจ็ดสิบบาท มาดิครับผมคนดู มาดิครับผมคนดู โอ้โหเจไม่มานะถ้าเจมาเนี่ยผมบอกเลยโอ้โหเต็มกราฟอะ โบบากันไปวายสามตัว คูณหกอยู่นะ เออ โหเธอหวานจะเยียบแล้ว โอ้โห สวยเพื่อนสวยมา สวยเพื่อนสวยมา โอ้โหรอบนี้ได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชม เกือบได้คืนทุนนะท่านผู้ชม อุ้ยเบ็ดนี้น่าสนนะ เบ็ดห้าสิบอะ แล้วได้ฟรีในฟรีด้วยเราซื้อแบบย้ำๆเลย สวยครับคนดู อืมแล้วตัวเจไม่มานะเจแถวแรกมาน่าจะโอ้ยาวเลยแหละคูณสิบอะ ยาวเลยแหละครับวายสี่ตัวครับขอตัวแพงได้ไหมนั่นแหละครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทคนดู อื้อหือ มันต้องอย่างนั้น กำไรมาแน่ มาแน่ๆยังไงก็ต้องมาเพื่อน ยังไงก็ต้องมา มาแน่นอน อุ้ย มาแน่นอนครับคนดู มาแน่ๆมันต้องมา อือหือ โอ้ ของแท้ มาแน่ๆครับคนดูขอสวยๆหน่อยเร็วขอสวยๆหน่อยเร็ว มาโอ้โห วายสามตัวเย็ดเคไอเราก็รอลุ้นว่าจะแบบอือหือมาแน่ๆอีก สองพัน ปิดท้ายกันไปสวยๆหน่อยเร็วคนดู โอเคครับผมนะฮะก็จากที่ตามทุนเหลือแค่นิดเดียวนะครับผมกลับมาได้กำไร สองพัน กว่าบาทนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็ใช้เวลา นานพอสมควรเลยนะครับผมกว่าจะตามทุนได้นะฮะก็ได้กำไรมา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมดูนะฮะก็ โอ้ถือว่าสนุกดีนะฮะคนดูคอมโบฟรีเกมนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคนดูสวัสดีครับ